ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ My Little Farm ปฏิบัติการค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตรปี หก ชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย จากปุ๋ยรุ่งอรุณ จากความสำเร็จอย่างทุ่มท้นของโครงการ My Little Farm ปฏิบัติการค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตร ภายใต้แนวคิด คิดจริงทำจริงบนพื้นที่จริง ในรูปแบบของรายการเรียลิตี้ตลอด ห้า ปี ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้า ปี ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง และนี่กำลังก้าวสู่ปีที่ หก ซึ่งโครงการได้ทำการคัดเลือกเยาวชนระดับมัธยมปลาย จากโรงเรียนที่ผ่านการคัดสรรมาจากทั่วประเทศ ให้เหลือเพียงแค่ สิบ โรงเรียน เพื่อมาปฏิบัติภารกิจบนพื้นที่จริงขนาดหนึ่งไร่ ให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ภายในระยะเวลา หกสิบ วัน ด้วยงบประมาณ ห้าพัน บาท ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจการเกษตร เรียนรู้และพัฒนาวิธีการทำการเกษตรแบบครบวงจร ทั้งด้านความรู้ทางการเกษตร ความรู้ด้านต้นทุน และการบริหารโครงการ ภายใต้ปฏิบัติการที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคต
เพื่อให้ดินดีแล้วก็ไปเสริมใยอาหารให้พืชนะครับ ที่เราปลูกดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เป็นธาตุอาหารที่เพิ่มเพิ่มการเจริญเติบโตให้พืชอาจจะให้พืชดีขึ้น
อาทิตย์หน้าเรากลับมาพบกับชมหน้าของทั้ง สิบ โรงเรียนว่ามีใครกันบ้าง มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง สิบ โรงเรียนได้ กับสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตร ในรายการ My Little Farm วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่พาเรามาติดตามโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ